สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรวรรณชูเพชร ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3และ
เด็กหญิงธิดาสปนาชั้นประถมศึกษาปี 6/3ค่ะ
ขบวนการก่อการดี รู้หน้าที่สร้างวินัย ด้วยหัวใจคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ปัญหา 1. นักเรียนไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติงานในห้อง 2. นักเรียนมีระเบียบวินัยค่อนข้างน้อย สาเหตุของปัญหา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปี 6/3จำนวน 39 คน ไม่ค่อยมีระเบียบวินัย และไม่ค่อยได้ปฏิบัติหน้าที่ในห้องเรียน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ปฏิบัติหน้าที่ในห้อง 2. เพื่อปลูกฝังค่านิยมในตนเองและผู้อื่น 3. เพื่อประกาศเกียรติคุณและเชิดชูผู้ปฏิบัติงาน วิธีการแก้ไขปัญหา 1. ครูและนักเรียนสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้ 2. ครูสอดแทรกคุณธรรมดรุณธรรม 6 พร้อมบูรณาการพระบรมราโชวาทด้านวินัย 3. แต่ละเดือนจะแต่งตั้งหน้าที่สลับสับเปลี่ยนกันไป 4. ครูตรวจสอบการปฏิบัติงานของนักเรียน 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้ง 5. เสริมแรงบวก เมื่อนักเรียนปฏิบัติงานหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ
หลักธรรมที่นำมาใช้ดรุณธรรม 6 1. อโรคยา 2. ศีล 3. พุทธานุวัตร 4. สุตะ 5. ธรรมานุวัตร 6. อลินตา ความเชื่อมโยงสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ภาคเพียรมีวินัยใจอาสา 1. นักเรียนปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ เราทำได้ 2. นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าในตนเอง ระเบิดภายในสู่ภายนอก 3. นักเรียนมีวินัย ห้องเรียนต้นแบบ พระราชดำรัส พระราชดำริคำสอน พระบรมราโชวาท 1. ทำความดี 2. อดทน 3. มีวินัย 4. จริงใจต่อผู้อื่น 5. ขยัน ขอบคุณค่ะ